สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะก็มาพบกับสบายสไตล์ลุงโจกันอีก คลิปหนึ่งนะครับ นะเป็นคลิปที่ ลุงโจจะมาอัปเดตนะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ นะในการรีโนเวทบ้าน ของคุณยายนะครับ นะตามสไตล์ นายช่างวิศวกะนะ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 65 ได้นะครับ นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เห็นนะครับว่า EP นี้มีอะไรแตกต่างนะครับนะไปจาก EP ที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นด้วยตรงนี้เลยนี่เห็นแวบๆตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปกันก่อนนะ นี่ก็จะเห็นเป็นถังสีนะครับ นะซึ่งวันก่อนนะทีมช่างนะครับก็ได้คำนวณสีแล้วก็ นะได้มีการ พูดคุยกันนะครับ ว่าจะเลือกเอาสีโทน เหมือนกับของลุงโจนะนี่ ตอนแรกนะเป็นบ้าน สไตล์สีออกควันบุหรี่ แต่ว่าสีควันบุหรี่เนี่ยมันจะมีเฉพาะสีที่ผสมเองนะครับ เป็นสีเกรด DTOA นะฮะ แต่เนื่องจากว่า ของคุณยายเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นโทนแม่สี นะคล้ายๆกับเป็นสีครีมเลยนะครับนะไม่มี โทนสีแบบของลุงโจนะครับ นะเพราะว่าราคามันก็จะถูกลงไปเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น 2-3 เท่านะของราคาที่เป็นสีผสมนะครับนะก็จะออกมาในรูปแบบ โทนออกสีครีมครีมนะครับ นะทั้งด้านนอกด้านในน่าจะเป็นสีครีมเดียวเลยนะฮะเท่าที่เห็นนะเท่าที่ดูนะครับ นะแต่ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับว่า สีเนี่ยออกเป็นลักษณะ เนี่ยนะครับลักษณะคล้ายๆกับควันบุหรี่มันจะออกมาขนาดไหนนะต้องดูสีจริงซะก่อนนะครับนะจริงๆก็อยากได้สีควันบุหรี่ นะก็กะว่านะถ้าลองเอาสีดำๆมาผสมเข้าไปอีกสักหน่อยมันจะได้ไหม <laughs> แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะที่เห็นก็มีกระเบื้องครับนี่นะกระเบื้องลวดลาย นะที่จะเอามาปูนะครับ เป็นกระเบื้องภายนอก แล้วก็เป็นกระเบื้องห้องน้ำด้วยนะครับ นะมันจะมีความ เนี่ยนะเป็นลายแบบนี้ นะฮะ นะเป็นลายที่ออกจาก สักๆมือหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยลุงโจเลือกเอาไว้นะครับนะมันจะมีสามลายนะอันนี้ก็จะเป็นผนังห้องน้ำนะครับ นะ ซึ่งก็จะมียาแนวเป็นสีออกครีมๆนะครับ นะซึ่งทั้งหมดนะก็ได้เลือกออกมาไว้เรียบร้อยนะครับ รอการดำเนินงานนะครับ ส่วนไม้เทียมนี่ก็จะเลือกเอา เป็นลักษณะที่เป็น ไม้เทียมที่ จะต้องเอามาเพ้นสีเองนะครับ เนื่องจากว่าสีที่ เป็นสำเร็จรูปมันจะแพงนะครับ แล้วก็มันไม่ตรงตามความต้องการของทางลุงโจเองนะครับ ก็เลยคุยกับทีมช่างเอาไว้ว่าเอามาเพ้นเอาดีกว่านะครับนะอยากได้สีอะไรก็ผสมแล้วก็พ่นเองได้นะครับ นี่เป็นส่วนด้านหน้านะฮะ นะด้านหน้า นะซึ่งตอนนี้นะทีมช่างเองก็กำลังทำเสาครับเห็นไหมฮะ เสาตรงเนี้ยเป็นเสาด้านหน้า นะก็ทำไปได้ประมาณ สี่เสาได้ครับเห็นไหมฮะ อันนี้มองจากด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพดานนี่ก็โป๊เอาไว้นะรอการทำสีนะครับ นะส่วนเสาที่ยังไม่ทำนะ โน่นเลยนะครับที่อยู่ไกลๆนู่นแหละนะที่เป็นเหล็ก เนี่ยนะที่เป็นเหล็กตรงนั้นนะนี่ตอนนี้ก็กำลังทำนะฮะ นะถ้าทำเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะพอทำ เสาเสร็จนะ ก็ จะทำ เรียกได้ว่าคิ้วขอบบัวนะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม ไม่ทราบว่า FC เห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยนะคือมันสีขาวด้วยกันนะมันก็เลยมองไม่ค่อยออกนะครับจะเอามาตัดนะครับให้มัน เขาเรียกว่ามันมีมิติ ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ นะส่วนทางด้านนี้นะนี่ นะทีมช่างเขาก็เก็บสีเอาไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะทีมช่างเขาก็จะทำ นะเสาพวกนี้ต่อนะฮะเพราะว่า เนี่ยพักเครื่องนะครับในส่วนของเครื่อง เชื่อมมาไว้ตรงนี้นะส่วนงานตัวนี้ก็จะเป็นงานที่ใช้สำหรับในส่วนของการขัด นะครับนะขัดสีอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ตกแต่ง เพิ่มเติมนะครับนะตอนนี้ก็ รอลงสีพื้นนะครับ นี่ก็เหลืออีกประมาณ2เสานะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับ นะถ้าเสร็จออกมาก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับมีมิติขึ้นมานะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงนะฮะ นี่ภายในเข้ามานี่ก็ ระบบไฟฟ้านะครับก็ใช้ได้ นะครับนี่ เห็นไหมฮะ โคมด้านในก็เปิดได้แล้วนะครับ นะก็ วันนี้ช่างเขากำลังทำเกี่ยวกับ งานฝ้านะครับ งานฝ้าหมายความว่า ลงสีพื้นนะครับ นะเดิมสีที่เขายังไม่โป๊เดี๋ยวมันก็จะเป็นออกลายๆแบบนี้เห็นไหม นะฮะ นะพอโป๊เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาลงพื้น นะรอบแรกมันก็จะออกมาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับส่วนสีจริงจะเป็นสีแบบออกสีครีมนะฮะ เนี่ยนี่ห้องของคุณยายนะ เป็นบานสไลด์นะครับ นะอันนี้จะให้คุณยายได้นอนนะครับ นี่ก็กำลังลงสีครับนี่เห็นไหม เนี่ยถังสีก็รอตรงนี้อยู่ตอนนี้ช่างเข้าไปพักเที่ยงนะฮะลุงโจเองก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เห็น นะไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ใช้ได้นะฮะเดี๋ยวลุงโจจะเปิดให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหม นะใช้แบบดาวไลท์ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบติดผนังเลยนะฮะไม่เจาะนะนี่นะฮะถูกๆนะครับ15 วัตต์เป็น LED ครับ นะส่วนห้องครัว นะคืองานไฟฟ้าเนี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ลองดูนะเนี่ยนี่เห็นไหม นะห้องครัวนะงานไฟฟ้าก็เดินเสร็จเกือบหมดแล้วก็ยังเหลืออีกนิดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นะส่วนบานที่เป็นบานหน้าต่างบานอะไรนะที่ลุงโจออกแบบเอาไว้เห็นไหมให้มันเป็นบานสไลด์ นะครับนะสไลด์เปิดปิดได้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะเลื่อนไปเลื่อนมาเปิดปิดได้ ก็ทำสำเร็จครับนะโดยใช้ลูกปืน พัดลมนะครับนะ ทำออกมา แล้วเสร็จนะฮะนะทั้งหมด 4 บานนะครับเนี่ยบานเนี้ยก็เลื่อนได้ นะครับ นะก็เหมาะครับไม่ต้องไป ใช้บานหน้าต่างที่เป็นบานสำเร็จแบบนั้นนะฮะ นี่เห็นไหมถ้าเป็นบานสำเร็จแบบนี้มันก็จะแพงนิดหนึ่งนะครับนะถ้ามองดูข้างนอกเห็นไหม นะที่ลุงโจเลื่อนให้เห็นเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่องแบบนี้ นะครับเดี๋ยวลงสีนะก็จะสวยขึ้นมาเยอะเลยนะครับเนี่ยส่วนงานไฟตัวนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นะทีมช่างพักไป 2 วันแล้วนะครับนี่ นะส่วนห้องน้ำนะก็ นะวางท่อสุขภัณฑ์เอาไว้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะนะเจาะท่อเพื่อจะวางชักโครกนะแต่ว่ายังไม่บุกข้างในครับนะช่างเร่งงานเพดานกันก่อน นะครับเห็นไหมงานเพดานงานไฟฟ้านะเพื่อที่จะเก็บงานนะครับนะต้องขัดก่อนแล้วค่อยลงสีได้นะครับ เนี่ยพวกไฟฟ้าอะไรต่างๆนี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดติดหมดเรียบร้อยนะฮะเนี่ย ซิงค์ตัวนี้เป็นซิงค์นะลุงโจจะทำซิงค์แบบ2หลุม ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ นี่เป็นห้องส่วนห้องครัวนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แหละนะนี่นะสวยนะครับ เดี๋ยวทาสีลงสีนะฮะไล่โทนดีๆก็ เรียกได้ว่าแจ่มเลยนะ ก็เหลือเฉพาะเนี่ยแหละที่เป็น พื้น นะที่ลุงโจคิดว่ามันยังใช้การได้ดีอยู่ บ้านลุงโจก็เป็นพื้นเดิมนะ ไม่ได้ทำใหม่นะถ้าทำใหม่ก็หลายหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ <laughs> ทั้งค่าแรงทั้งค่าวัสดุนะแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะก็จะใช้ของเดิมนะครับ นะส่วนด้านนี้เห็นไหมนะเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายช่างเขาก็จะมาเก็บนะครับ ในส่วนของไอ้เจ้าพวก นี่แหละนะครับเพดาน นะครับรวมถึงผนังห้องอะไรต่างๆ น่าจะให้มันเสร็จภายในรอบนี้กันก่อนนะครับดูนะครับ นะที่เป็นออกขาวๆนี่ก็เพิ่งได้รอบเดียวเอง เพิ่งจะทานะครับนะเพิ่งจะลงสีนะครับ เดี๋ยวทั้งหมดนะพื้นที่ตรงเนี้ยเดี๋ยวEP หน้านะน่าจะเสร็จเรียบร้อยเฉพาะงานสีนะครับ นะต่อไปจะเป็นงานกระเบื้องงานอะไรต่างๆนะครับ นี่บ้านของคุณยายก็ออกมาแบบนี้เลยนะฮะ นะก็ ที่เห็นตรงนี้นะเดิมทีลุงโจว่าจะทำเป็น เรียกว่าเป็น เป็นระเบียงนะฮะแต่ว่าคุณยายไม่ชอบนะก็เลยบอกว่าไม่ต้องเอาได้ไหมก็จัดให้ครับปิดเลยเนี่ยนะ เดิมทีว่าจะทำเป็นระเบียงออกไปชมวิวนะคุณยายบอกไม่เอาก็ดีครับจะได้ save งบประมาณให้คุณยายนิดหนึ่งนะฮะ นี่วิวนี้ก็ มองออกไปถึงครัวนะก็จะประมาณนี้นะครับ นะมีมิติครับนะเป็นการ renovate ทีมช่างวิศวกะนะครับโดยช่างคันชิตและทีมงานนะครับตอนนี้เหลืออยู่3ท่านนะ มีลูกชายนะครับ2คน นะมาทำนะก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนงานไฟฟ้าก็จะให้ นะคุณพี่อีกท่านหนึ่งทำนะฮะแยกงานกันทำนะครับดู นะเห็นก่อนหน้านั้นก็ช่างเขาก็มาเก็บงานด้านนี้นะฮะขัดกันไปเรื่อยแล้วก็ ทาฝ้านะครับเห็นไหมฮะทาฝ้ารอบแรกนะครับเดี๋ยวถ้าน่าจะทาฝ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะมาลงทางด้านผนังนะครับทั้งภายนอก ทั้งในนะครับนะเป็นสีรองพื้นกันก่อนนะครับเป็นสีขาวรองพื้นนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะก็ เท่าที่เดาดูก็น่าจะประมาณ 80% ได้แล้วนะครับ นะก็ใกล้จะเสร็จนะครับก็จะเหลืออีกโซนนี้แหละนะครับ นะที่ลุงโจก็ ด้านนี้ก็จะทำเป็นจุดเอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะเป็นระแนง ไม้เทียมนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะฮะว่าท้ายสุดจะออกมาแบบไหนนะครับส่วนเสาที่ตั้ง อยู่ประมาณนั้นก็จะทำเป็นลวดลายนะครับนะฮะเดี๋ยวจะทำเป็นลวดลาย เรียกได้ว่าเป็นตัวขนาน นะครับมีเหล็กขนานแป๊บๆประมาณนี้นะฮะ นะเพื่อให้ออกเป็นมิตินะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะว่าท้ายที่สุดแล้วนะฮะบ้านหลังนี้จะออกมาแบบไหนนะครับนี่มองภาพรวมออกมานะก็ประมาณนี้นะครับ นะเป็นรูปทรงที่เราไม่ได้ เขียนแบบโดยวิศวกรนะ มีแต่ทีมวิศวกะนะครับ นะอยากได้แบบไหนก็ดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับก็เอามาทำนะครับก็ทำออกมาได้ตามที่เห็นนะครับ นะเพื่อนบ้านหลากหลายท่านก็มาชมนะ บอกว่าแบบบ้านสวยดีนะครับนะทำออกมาได้ดีช่างก็ฝีมือดี ใช้ได้เลยนะครับ นะช่างบ้านๆของเราเนาะแต่ว่าก็ทำออกมาได้เหมือนช่างมืออาชีพนะครับเอาเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเข้ามาติดตามนะครับส่วนบ้านของลุงโจก็ค้างเอาไว้กันก่อนแบบนี้เลยเดี๋ยวเสร็จบ้านของคุณยายนะก็จะมาต่อ ก็คงจะมี story ในการทำบ้านของลุงโจต่อนะครับนะเพื่อให้มันเสร็จ นะถ้ามองไปนะฮะทั้งสอง หลังนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับเป็นมุมที่ นะอยู่ในโซนเดียวกันนะบ้านของคุณยายก็หันมาหาบ้านของลุงโจนะบ้านของลุงโจก็หันออกถนนนะครับแต่ว่าทางด้านข้างเดี๋ยวลุงโจก็จะเชื่อมนะครับนะเพื่อให้บ้านสองหลังเนี้ยนะเขาอยู่ด้วยกันนะครับ เอาลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม